ครับทีมงานเตรียมทีมงานพอจะแจ้งแล้วเรื่องหาโมงเราคนออกแน่นอนแจ้งที่ รับทราบแล้วนะครับพอแก้วเรื่องชื่อแรก
เออ
ก็ ก็ต้องทำตอนนี้ก็หาเรา
รอครับรอ
ครับเองไม่ได้เองนะเด้อ
หาเพียงครับ สร้างอย่างสู่หาเพียงครับ
มีธุระด่วนที่ต้องรีบไปขอบคุณครับ
นะครับ ตัวเลขยัง น่าจะเวียดสูงอยู่ครับเวียดสูงเด้อพี่น้องครับ บ่ว่าสร้างรอบแรกบ่ตีนะครับ บ่ต่อย แต่ว่าล็อกกอกสองครับเป็นแบบใด กอกสองนะครับสิเป็นแบบใดที่มาอาจารย์แอด
หกสิบสิบวิครับ
อ่ะหกสิบสิบวิครับ
เรียบร้อยครับช่างมีแล้วครับ
หกสิบสิบวิ
ขยับทันเด้อขยับนะครับ
หกสิบสิบวิครับ
กับทีมงาน แอดเทวดา
ล้มไปทางใดเนาะ
ตัวเลขกำกับหกสิบสิบคะแนน
หกสิบสิบคะแนนครับ
ทุกมองทุกวันปลอดภัยช่างสมสัญญาแล้วขอรับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลไกลได้หลายๆทีมงานแอดเทวดา
จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป จานเนี่ย ใช่ละคุณครับ ไปแล้วครับคุณครับ
ครับองศา ลง เดี๋ยวนะ สี่สิบสองสี่สิบสาม ห้าสิบ ครับ ยังไหลเรื่อย ครับเรื่อย
ยังเรื่อยอยู่นะครับยังเรื่อยอยู่
เรื่อยยังไหล
ยังไหลอยู่
ออกให้อย่างเดียวแล้วก็สอดอย่างเดียว ครับตามมันจะทำยังไง ออกหัวนิดๆนะครับออกไปเปิดหน่อย ออกไปก่อนก็จะ ออกไปก่อนก็
โอ้ โอ้ระดับเด้อพี่น้องครับระดับเด้อ ระดับอย่างเดียวเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับเพื่อนที่ฟังแล้วนอกอาจจะได้ลงว่า
ระดับนี้นี่ต้อง
ครับจะมาด้านการลงมันจะยังหัวน้อยๆ
เบาสถานเดียวเลยนะพี่น้องครับ
ร้านก็ไม่หาไงครับแต่เห็นครับเห็น ก่อนมีบาง
อ่ะรอลุ้นกันครับ ที่เป็นแบบใดนะครับ
ยังเป็นตัวรับเยอะนะเด้อ ทำเบาได้แต่ว่าองศาคือตัวแปรครับ
ครับผม
ครับจังหวะเหลือไม่ถนัดได้เลย
ที่จังใดนะครับ
มีความเบาแต่องศาคือตัวแปรครับร้อยสี่สิบคะแนนครับ
ร้อยสี่สิบคะแนนผ่านไป แม่นครับแม่นครับที่มันอาจารย์เอเทวดา
ครับก็คือเบาเบา แต่องศาพอหรือไม่
อ่ะลุ้นกันที่องศาครับพี่น้องครับ
ร้อยหกสิบ
จะพอหรือไม่
แสดงหางอยู่ในป่าตำบลพื้นเพื่อนพื้นใหญ่ๆนะครับพื้นเดียว คอยยกคอยเพื่อติดตามการตกยอดขึ้นกับมาหาที่หานอกนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคความเบานี่ครับเบา
รอลุ้นครับรอลุ้นเลย
ครับผม
โอ้ขืนบ่มีพี่น้องเลย
แต่ว่าองศาองศานะครับ
ไปครับคุณไป ป่าเดียวขึ้นเพื่อน คอยอยู่คอยเคลื่อน โตวนโตลำกันไหลตามลงย้อนตามลงมาเรื่อย
สองร้อยผ่าน
สองร้อยผ่านไปครับ
ก็ยังคงเป็นคงว่านะครับสำหรับความเบาของแอดเทวดา ครับมันที่ขาวที่บางๆเนี่ยนะครับมองนึงนะครับห่างกันโย สูงขึ้นไปทางด้านซ้ายนะครับ
เป็นปีความดีครับ
อ่ะเบรกดีขวางดีแล้วพี่น้องครับเบรกดีขวางขวางดีอยู่
ลอยตามลมปลิวตามลมเหมือนเดิม ไปเรื่อยๆ
ครับพี่ครับพี่น้องเห็นหางเบิ้งเบิ้งขาวปุ้ยปุ้ยปุ้ยไงครับท่านไปว่าสองว่าเบิ้งจังหวะเหลื่อมเลยนะครับเป็นจังหวะเหลื่อมเห็นครับเบิ้งนานแวบนะครับเบิ้งเลยนะครับท่านมีขาวปุ้ยครับ ดูจากนานเหลื่อมภาพนะครับเบิ้งเลยตำแหน่งครับนั่นละ
เอาเรื่องตอนนี้สองร้อย หกสิบพัน เบาครับ
สองร้อยหกสิบผ่านไป
มาหาฝาขาวบาง ครับเป็นพื้นขาวบางๆนะครับ พื้นขาวขาวบางๆอีกสักประมาณหนึ่งนะครับมันถึงมาหาก้อนขาวแจ้งอยู่ดอกพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งปองนานนะครับ
ก่อนแกงสูงกว่าโมนะครับ
ครับเดี๋ยวรอเบิ่งมองนานนะครับตอนนี้มันสูงขึ้นไปครับ คอยขี่คอยวนคอยโยกคอยหมุนเบาๆ
เบา
หางถือว่าสุดยอดเลย
เบามากๆเลย
นะ
ครับถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งหัวขาวไว้เด้อตอนนี้มันยังบ่ทันมาฮอดนะครับ
สามร้อยผ่านไป
สามร้อยผ่านไปครับ สามร้อยผ่านไป
นี่จังหวะเรือนะครับ
นี่ครับบังไฟมันอยู่แถวนี้แหละแถวแถวนี้แหละบังไฟนะครับ
เด้อต้นกระจาย
ผมเหลียวบ่เห็นนะครับบ่เห็นบังไฟ
เบิ่งน้ำบทีนะครับ
เดี๋ยวหาบังไฟอยู่
เอียงฝั่งขวาจักหน่อยเด้อของก้อนขาวนะครับ
ฝั่งขวาก้อนขาว
ตอนนี้ความสูงโยระดับเดียวกันกับหัวก้อนนะครับ คอยโยกคอยลดระดับเบาๆนิ่มๆนะเริ่มมาเป็น
ใส่ละบังไฟเขาเจ้าคือสี่อยู่ ก้อนขาวใหญ่ๆ
ขาวนี้มันเป็นปากที่ดีแล้วมันเป็นเป็นปากเท่าครับ ผสมมาเป็นปากเท่า ถ้าปากเท่านี่บังได้เฉยนะครับ
ครับผม
ปากเท่านี่บังได้นะครับอ่าเราจะใช้บนน้ำการนะครับรุดจากปากเท่ามาแล้ว ในกลางเท่ามันมีขาวแจ้งนะครับ
กลางเท้ามีขาวแจ้ง
ให้ความสนใจเด้อ
ให้ความสนใจครับ
เกิดได้บานนี่ พอได้เมาเรื่องเกิดได้พี่น้องให้ความสนใจมากๆนะครับ เข้าทึกนะครับ กำลังจะหลุดจากเข้าทึกมาเป็นน้ำเงินสลับกับขาวบางๆนะครับ คอยโยกคอย
นี่แหละบังไฟมันอยู่แถวนี้ครับนี่บังไฟอยู่ก้อนเมฆก้อนนี้
หามันเบียดขวานะครับ
แต่ว่าผมเหลียวไม่เห็นบังไฟ
คอยโยกคอย
อยู่ใส่บังไฟ
นิ่ม ครับถือว่าความเบานี่สุดยอดนะครับ คอยลดคอยเคลื่อนเบาเบานิ่ม
เบาเบานิ่มนิ่ม
สูงเด้อแต่ว่า เลขสี่ร้อยนี่ก้อนบางนะครับ
โอ้เลขสี่ร้อยก้อนบางครับ
ลดระดับ
ตามลงมานะครับตอนตั้งจังหวะที่ไหลลงมาเนาะ บังไฟบ่สูงนะครับแต่ว่าได้ฮอดสี่ร้อยสิบเนี่ยโอ้สุดยอดอีหลี สุดยอดสุดยอดครับ
ได้กับหมูป้ายา
เฟซบุ๊กผมไปแล้วนะครับ พี่น้องครับพี่น้องบ้านแดงนะครับพี่น้องบ้านแดง ทำนี่แหละนะครับม้าแก่บังของอาจารย์แอดด้วยครับพี่น้องครับ เออมาของม้าแก่บังอาจารย์แอดเทวดานี่ละนะครับ พอหอมปากหอมคอครับพี่น้องครับ